สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทยี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนะครับผมให้หัวข้อมานี้ว่าเมื่อองค์จอมราชาทรงบัญชาในเรื่องราวตอนนี้เป็นเรื่องราวของตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าเริ่มต้นเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มเป็นการที่พระองค์ทรงเสด็จบนหลังลาเข้าไปพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้กล่าวไว้ว่าครั้นพระองค์กับเหล่าสาวกมาใกล้กรุงเยรูซาเล็มถึงหมู่บ้านเบธฟายีเชิงภูเขามะกอกเทศแล้วพระเยซูทรงใช้สาวกสองคนสั่งเขาว่าจงเข้าไปในหมู่บ้านที่ท่านอยู่ตรงหน้าท่านและท่านจะพบแม่ลาตัวหนึ่งผูกอยู่กับลูกของมันจงแก้จูงมาให้เราถ้ามีผู้ใดจะว่าอะไรแก่ท่านท่านจงว่าพระองค์ต้องประสงค์แล้วเขาจะปล่อยให้มาทันทีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพื่อจะให้เป็นไปตามพระวจนะที่ตรัสโดยผู้เผยพระวจนะว่าจงบอกชาวซีโยนว่ากษัตริย์ของท่านเสด็จมาหาท่านโดยพระทัยสุภาพทรงลาทรงลูกลาสาวกทั้งสองคนนั้นก็ไปตามพระเยซูคริสต์เจ้าตรัสสั่งจึงจูงแม่ลากับลูกของมันมาและเอาเสื้อของตนปูบนหลังและพระองค์ได้ทรงลานั้นพระคัมภีร์ตอนนี้ได้กล่าวถึงตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงบัญชาสาวกสองคนให้ไปที่เยรูซาเล็มไปเพื่อทำอะไรครับไปเพื่อจะไปเอาลูกลากับจูงมาให้พระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อพระองค์จะได้ใช้ประทับเพื่อเสด็จเข้าเยรูซาเล็มในพระคัมภีร์ตอนนี้เมื่อพระองค์ทรงบัญชาพวกเขาอันที่หนึ่งครับเราเองนั้นเข้าใจว่าเขาเองต้องยอมรับในสิทธิอำนาจนั่นคือสิ่งแรกเช่นเดียวกันพระเจ้าทรงบัญชาเราในพระคำของพระเจ้ามากมายครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือเราต้องยอมรับในสิทธิอำนาจของพระองค์การที่เรายอมรับในสิทธิอำนาจของพระวจนะของพระเจ้าหรือพระบัญชาของพระเจ้ามันส่งผลกับตัวของเราครับว่าสิ่งนั้นเราจะทำด้วยท่าทีอย่างไรถ้าเราเข้าใจว่าพระองค์มีสิทธิอำนาจและเต็มไปด้วยคำสั่งที่สิทธิ์ขาดเนี่ยนะครับเราจะทำโดยไม่มีข้อแม้สาวกเนี่ยนะครับคงจะเต็มไปด้วยคำถาม question mark หลายอย่างในจิตใจของเขานี่ไปแก้มาเฉยๆเหรอลาก็ไม่ใช่ของเราแล้วพระองค์ซื้อมาแล้วเหรอจะถามนู่นถามนี่หลายอย่างแต่เขาไม่ได้ถามเลยครับเขายอมรับในสิทธิอำนาจพระคัมภีร์ตอนนี้ไม่ได้มีว่าสาวกถามอะไรมากมายแต่เพราะเขาเคารพในสิทธิอำนาจเช่นเดียวกันเมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าบางครั้งเราอาจจะมีคำถามเยอะแยะเราตั้งคำถามไว้มากมายแต่ไม่ว่าเราจะตอบได้หรือไม่ได้ก็ตามหรือเรายังเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตามสิ่งที่เราจะต้องทำคือยอมรับในสิทธิอำนาจนั้นและกระทำตามในสิ่งที่พระเจ้าทรงบัญชากับเราเมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าแน่นอนครับเมื่อเราเองนั้นติดตามพระเจ้าเราหลายครั้งเราอาจจะเหมือนกับพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับยอมรับแม้ว่าพระบัญชานั้นดูเหมือนจะยากมั่นใจวิธีการแก้ปัญหาของพระองค์เมื่อพระองค์ตรัสสั่งว่าถ้ามีคนถามว่าจะเอาไปไหนเนี่ยก็ตอบว่าพระองค์ต้องประสงค์แล้วก็จะปล่อยมาทันทีแล้วก็จะถามว่าพระองค์ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็ต้องท่านไม่ต้องตอบเดี๋ยวทุกอย่างจะจัดการเองเราต้องมั่นใจแบบนั้นยอมรับพระเยซูคริสต์เจ้าเองพระองค์ทรงยอมรับในข้อที่สี่ข้อที่ห้าพระองค์ยอมรับใน สิทธิอำนาจของพระบิดาและพระองค์ต้องการให้เรายอมรับในสิทธิอำนาจของพระองค์เช่นเดียวกันพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างกับเราในการยอมรับนั้นพระคัมภีร์ว่าเพื่อเป็นจริงหมายความว่าพระองค์ไม่ทำสิ่งนั้นไม่ได้เราขอบคุณพระเจ้าครับและอันที่สองครับนอกจากจะยอมรับในสิทธิอำนาจแล้วคืออันที่สองคือยินดีกระทำตามสาวกตอนนี้นะครับในข้อที่หกบอกว่าสาวกทั้งสองคนนั้นก็ไปทำตามพระเยซูตรัสสั่งขอบคุณพระเจ้าครับสาวกสองคนไปทำตามขอบคุณพระเจ้าตรงที่ว่าสองคนไม่ใช่คนหนึ่งทำอีกคนหนึ่งไม่ทำเขาเป็นอันเดียวกันในการทำตามคำของพระเจ้ามีเอกภาพในการทำตามของคำของพระองค์วันนี้ในคริสตจักรของพระเจ้าเมื่อพระเจ้าบัญชาคริสตจักรเรามีเอกภาพในการทำตามไหมในครอบครัวของเราระหว่างสามีภรรยาเรามีเอกภาพในการทำตามคำของพระเจ้าไหมการทำสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากและความยินดีนอกจากจะยินดีกระทำตามแล้วนะครับมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตในข้อที่เจ็ดคือเขาเอาผ้าของเขาปูบนหลังลาตรงนี้พระเยซูไม่ได้สั่งแต่ทำไมเขาเอาผ้าปูบนหลังลาครับโอเคนั่นอาจจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมว่าเวลาจะอยู่บนลาก็ต้องเอาผ้าปูก่อนจริงๆแล้วบางคนก็ไม่ใช้ผ้าปูเขานั่งบนหลังลาทันทีแต่ทำไมเขาทำอย่างนั้นครับเพราะเขาทำด้วยความรักเขาให้เกียรติกับพระองค์เอาเสื้อของตนเองไปปูให้กับพระองค์เพื่อจะประทับดังนั้นเองวันนี้เนี่ยนะครับเมื่อพระองค์ทรงบัญชาสิ่งที่หนึ่งครับยอมรับในสิทธิอำนาจอันที่สองยินดีกระทำตามและการกระทำตามที่ดีที่สุดคือทำตามด้วยความรักขอพระเจ้าอวยพรครับ